ตั้งแต่ผมนั่งสมาธิอย่างสม่ำเสมอจิตใจของผมก็ผ่องใส เห็นไหมจ๊ะว่าสมาธินี่จะทำให้ใจกลั่นใจของเราเนี่ยให้ใสๆให้บริสุทธิ์ผ่องใส บริสุทธิ์มากขึ้นธาตุในตัวของเรานะจ๊ะดินน้ำลมไฟวิญญาณอากาศธาตุทั้งธาตุธรรมเป็นธรรมกิโลธาตุจะพูดถึงธาตุเราถูกกิเลสเนี่ยทำให้ดึงใจเราออกจากฐานที่ตั้งออกมาข้างนอกเนี่ยไปติดกับเรื่อง อะไรต่างๆเหล่านั้นคนสัตว์สิ่งของเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะทำให้ใจหยาบและนึกถึงอนุธาตุที่เป็นโพรงกลวงๆมีช่องช่องช่องเหมือนเราเอาอนุหรือโมเลกุลมาต่อๆกันแต่มันไม่หนาแน่นน่ะไอ้ตรงช่องว่างๆนั่นแหละจ้ะพยายามมาจะเอากิเลสเข้าไปแทรกที่มาพร้อมกับความทุกข์ทรมานความไม่รู้ และก็บังคับให้เราสร้างกรรมมีวิบากมีผลของกรรมแต่พอเราดึงใจกลับมาสู่ที่ตั้งภายในเนี่ยใจพอกลับมานี่เนาะอนุธาตุแต่ก็ค่อยหนาแน่นแน่นขึ้นแน่นขึ้นแน่นขึ้นจนบริสุทธิ์และเห็นความบริสุทธิ์เป็นดวงใสๆเห็นไหมจ๊ะใจประกายเพชรเกิดขึ้นถ้าพูดถึงความแข็งก็เลยสิบทั้งมันใสเพราะอนูข้างในเนี่ยธาตุมันจัดเรียงโมเลกุลอย่างมีระบบระเบียบอะตอมใจถูกจัดเรียงกันอย่างมีระเบียบหนาแน่นเพราะฉะนั้นกระแสกิเลสแทรกไม่ได้ถ้าเรายิ่งใสใสใสในใสใสในใสไปเรื่อยๆด้วยหยุดในหยุดหยุดในหยุดธาตุที่บริสุทธิ์นั้นจะก่อเกิดเป็นกายแก้วเขาเรียกว่าพุทธรัตนะแข็งประมาณไหนแต่ในระดับพยามารแทรกไม่ได้เมื่อแทรกไม่ได้ก็จะมีแต่ความสุขล้วนๆก็จะมีความสุข ความบริสุทธิ์ความสว่างเจิดจ้าที่ไม่มีอะไรมาบดบังได้ความรู้แจ้งเห็นไหมเปลี่ยนจากความไม่รู้มาเป็นความรู้เห็นไหมจ๊ะ เพราะเรารวมอะตอมใจเนี่ย โมเลกุลใจ ให้มันหนาแน่นด้วยวิธีการหยุดใจนิ่งเฉยๆจะใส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 โลกขาดแคลนความรู้ตรงนี้นะจ๊ะ